Nee, zonnetje is goed, hè?
เนี่ย วันนี้แดดร้อนจัดนะคะ วันนี้แดดร้อนจัด เห็นไหมคะ วันนี้แดดร้อนสุดๆเลยค่ะ วันนี้เห็นไหมคะ นี่ วันนี้แดดร้อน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  เดินชมบรรยากาศร้อนๆนะคะ เห็นไหมคะ แดดร้อนจัดวันนี้ เห็นไหมคะ นี่ วันนี้เราจะไปจ่ายตลาดนะคะ นี่ เห็นไหมคะ วันนี้เราเดินไปจ่ายตลาดนะคะ แดดร้อนจัดวันนี้ เห็นไหมคะ แดดร้อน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 วันนี้ แต่เราก็โอเคนะคะ เราอยู่ในบ้านแล้วก็ตอนเช้าๆ นี่อากาศช่วงเช้านะคะ ไปจ่ายตลาดก่อน ถ้าร้อนจัดแล้วเราก็จะไม่ได้ไปนั่นแล้วนะคะ นี่ค่ะ เห็นบรรยากาศไหมคะ บรรยากาศตอนเช้าๆ เห็นไหมคะ นี่บรรยากาศสวยมากค่ะ ออกเดินชิลๆ เห็นไหมคะ บรรยากาศสวยมากเลย เห็นไหมคะ นั่นคืออพาร์ตเมนต์ที่เราอยู่ เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่ เห็นไหมคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ บรรยากาศสวยมาก ออกเดินตามร่มๆนะคะ อย่าออกกลางแดดนะคะ แดดจัด เห็นไหมคะ รถมาเราก็จะจอดให้รถ นี่ เห็นไหมคะ แดดร้อนจ้าเลย นี่ แล้วก็เดินไป ถ้าเจอร่มเราก็หยุดนะคะ เพราะอากาศมันร้อน อากาศร้อนจัด วันนี้ออกจ่ายตลาดนะคะ เห็นไหมคะ วันนี้ออกจ่ายตลาด นี่ ดูวิวสวยๆกันนะคะ คิดถึงนะคะ คิดถึงทุกคน เห็นไหมคะ นี่ ออกแดดเราต้องใส่แว่นตานะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราก็จะไปลอกตาครั้งที่สองแล้วนะคะ อีกข้างหนึ่งหน่อยก็เสร็จสรรพแล้ว เนี่ยชมบรรยากาศตอนช่วงเช้าๆ วิวสวยมากเลยค่ะ นี่คือวิวหลังบ้านนะคะ นี่คือบรรยากาศหลังบ้าน เนี่ย ที่เราเดินนี่จะมีร่มนะคะ เราเดินแบบร่มๆ แดดจัดนะคะวันนี้ แต่เราก็โอเคนะคะ ว่าเราเดินในใต้ต้นไม้ แล้วก็จะมีแสงสว่างนิดหน่อย เห็นไหมคะ นี่ พาเพื่อนๆดู เห็นไหมคะ ดอกไม้สีสวยๆ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่คือบรรยากาศนะคะ โอ้ เดินชมดอกไม้ เห็นไหมคะ นี่ ดอกไม้ข้างบ้านนะคะ นี่ ของเพื่อนบ้านนะคะ นี่ เพื่อนบ้านชอบดอกไม้ นี่ดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบสวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ เพื่อนบ้านนี่ชอบดอกไม้กุหลาบ เห็นไหมคะ ดอกสวยมากเลย เห็นไหมคะเพื่อน นี่ เพื่อนบ้านเคยบอกหลายครั้งแล้วนะคะว่า ดอกกุหลาบเนี่ย หอมมากเลยค่ะ หอมหอม หอมจริงๆเลยดอกกุหลาบ เห็นไหมคะ นี่ เพื่อนบ้านก็ชอบดอกไม้เหมือนเราเลย เห็นไหมคะ เดี๋ยวเพื่อนดูกุหลาบกลับมาตัวเราหน่อย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นดอกกุหลาบกับคนไหมคะ กุหลาบสวยๆ แล้วก็ได้เดี๋ยวบรรยากาศช่วงเช้าๆ นี่ขนาดช่วงเช้านะคะ บรรยากาศยังขนาดนี้เลย ดูท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้าบ่งบอกได้เลยว่าวันนี้ร้อนจัด วันนี้ร้อนจัด สวยมาก เสียงนกก็เพราะเพราะ เห็นไหมคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ฝากความคิดถึงนะคะ